ปลาช่อนครับผม นี่ นี่ นี่ครับผม นี่มีลุ้นครับ อ่ะติดครับผม นี่ครับผม นั่น นี่ตัวสวยเลยนะครับ นี่ ไง นี่ เบ็ดหลังนี้ อ่ามีน้ำขุ่นๆนะครับ สงสัยจะ ปลาจะติดนะ ต้องดูครับผมว่าเป็นปลาอะไรนะ อ่าปลาช่อนนี่ครับผม นี่นี่นี่ ปลาช่อนครับผม นี่ นี่ นี่ครับผม อ่า มันๆครับ ตัวสวยเลยนะครับผม อ่าหลังแรกครับผม นี่ครับเป็นเหยื่อปลากระดี่นะ อันนี้มันตายแล้วนะครับผมต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวต้องไป ดูในรอบนะครับ ว่ามีหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีผมก็จะเอามาเสียบไว้เรื่อยๆนะครับผม อีกหลังหนึ่งครับ อันนี้มีลุ้นครับผม อันนี้มีลุ้นครับ อ่าติดครับผม ติดครับ นี่โอ้ยตัว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับผม นี่ แต้มที่สอง นี่ นั่น นั่น อันนี้ตัวสวยเลยนะครับ นี่ ไง นี่ สวยครับผม นี่แต้มที่สาม โอเค นี่ครับปลาดุกอยู่หลังลอบนะ หน้ารอบ หน้ารอบไปหมดแล้ว นี่ครับ หลังรอบ ดูมีแต่ปลาดุก นี่ปลาดุก นี่ปลาดุกครับทุกท่าน ไม่ได้เอาอะไรมานะ ไม่ได้เอาสุ่มมานะ นู่นปลาดุก ไม่รู้ในรอบมันจะมีอะไรหรือเปล่านะ ก็มาดูนะเผื่องูเข้านะครับผมผมจะได้เอาออกนะฮะ เพราะปลาดุกเขาจะเข้าช่วงนี้ฮะช่วงเย็นๆนี่ครับผม นั่นมีงูจริงๆฮะมีหน้ามันไม่เข้านะครับผม ผมต้องมาดูนะครับตอนเย็นนะ มันมีงูเข้านะปลามันเลยไม่เข้านะครับผม งูมันชอบเข้าตอน กลางวันนะ มีหน้าปลามาออกันนะครับผม อืม ได้ปลากระดีเดี๋ยวเอาจะไป ไปปักเบ็ดนะครับมีงูสองตัวสามตัวนะครับโอ้ นี่ หัวกะโหลกสอง แล้วก็งูปลาหนึ่งนะครับ โอ้ ไม่มีปลาดุกสักตัวปลาดุกเจอไม่เข้านะมันมาเจองูนะครับผม ก็ต้องเอาออกแล้วก็ใส่ไว้พรุ่งนี้นะครับผม โอเคครับ